มาจ้ะ ทำขนมครกครกครก กินคู่กับกาแฟ มีแป้งขนมครกเหลืออยู่แต่บ่เฮ็ดหลายอ้าว มันจะเยอะไปอ่ะเหลือแต่ถิ่น เพราะว่า สิเฮ็ดกินแค่ด้ามคาด คนละแผ่น ก็พอ กินกับกาแฟก่อนจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ใส่แป้งลงไปแล้วก็ใส่ กะทิ ใส่น้ำตาล มันต้องออกหวานหวานเค็มเค็ม ใส่เกลือ คน ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีตัวไม่ต้องมีหน้า ตัวกันหน้าอยู่ในอันเดียวกันไปเลย น่าจะได้เติมน้ำอีกอยู่เด้ เบิ่งแล้วเติมน้ำอีกหน่อยนึง เพราะว่ากะทิเขาบ่พอ คนให้น้ำตาลกับแป้งละลายนะคะ ให้มันเข้ากัน เช็คความหนืดกัน อุ่นกาแฟไว้ก่อน โอเค ได้แล้วพ่อใหญ่สิกินกาแฟต้มเนี่ยมันสิกินกาแฟทดซอยระบาย เรียบร้อยจ้า ดูแลกันไปพี่น้อง ความสุขตอนนี้ก็มีแต่กินกับนอน หวานบ่เดี๋ยวชิมก่อน หวานอยู่นะแต่ว่าหวานไม่มาก ใส่น้ำตาลนิดนิดนึง แม่น้อยบ่ใส่น้ำมันใน กระทะนะจ๊ะ ใส่น้ำมันในขนมครก มันจะกรอบนอกนุ่มใน มันจะต่างกันนะคะ ความหนาไม่มาก ผู้ชายคนนี้คือผู้ให้นะจ๊ะเราต้องดูแลให้ดี ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ละครชีวิตที่ผ่านมา ละครชีวิตของแม่น้อยที่ผ่านมาจะเขียนออกมาเป็นบทไม่ได้เลย เพราะผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่ดูแลแม่น้อย ดีที่สุดให้โอกาสแม่น้อยจนแม่น้อยสามารถเก็บเงินเก็บคำ ไปทำชีวิตอื่นๆให้มันดีเนาะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ทำแล้วนะคะ เราก็พอเข้าก็ลอกขนมครกเข้าสุกเปิดไฟกลางจ้า รอใจเย็นๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมจาน ต่อไปนี้ชีวิตหัดพูดคำว่าช่างแม่ง ช่างแม่งมันเถอะ ช่างมันเถอะ แล้วแต่แม่มันสิเกิดเถอะ หัดเว้าคำนี้ให้เป็นจ้ะแล้วชีวิตเราสิมีความสุข ชีวิตเนี่ยเราเคยเห็นแต่ในละครเนาะ ชีวิตอันบัดซบ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเลย แต่มันเกิดขึ้นกับตัวเรามันก็ดีอย่างถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นไวมันก็ดี เฮาสิได้บ่ต้อง เสียเวลาอีหยังในชีวิตให้มันมากมาย เกิดขึ้นตอนที่เรายังมีเรี่ยวแรง ยังมีพลัง และมีลู่ทางในการดูแลชีวิตและสรรสร้างชีวิตวางแผนชีวิตได้ไว้ในอนาคตนะ มันก็ดีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นตอนที่ เรี่ยวแรงเฮาก็บ่มีหนทางเฮาก็บ่มี มันเป็นอีหยังที่โหดร้าย ถือป่ะพี่น้องแต่ถ้าเราได้ ได้สัมผัสและได้เจอกับสิ่งที่เราผิดหวัง ตั้งแต่เริ่มแรกเราก็จะได้ตั้งตัวตั้งตนได้เนาะ ตั้งหลักตั้งสติได้ แต่ว่าการเลี้ยงลูกของคนที่เป็นแม่นี่บ่มี ได้คัน แม่น้อยคิดว่าแต่ แม่แต่ละคนก็คงคิดว่าต่างจากแม่น้อยหรอกค่ะ แม่แม่หลายๆคนก็คงคิดไม่เหมือนไม่ต่างกันหรอกกับแม่น้อยก็คือการให้ การให้ให้ลูกในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละ แล้วบ่หวังสิ่งตอบแทนเลย แม่น้อยนี่เว้าเสมอได้พี่น้องว่ามาตลอดเลยได้ว่า ฉันให้ ฉันไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน ไม่ต้องมาเลี้ยงดูฉันหรอกยามแก่ขอให้แต่เลี้ยงดูตัวเองได้ นั่นคือสิ่งที่ คนเป็นแม่คาดหวังและต้องการที่สุด นี่ขนาดว่าหวังความความตอบแทนเด้ ยังได้ สิ่งที่เลวร้ายตอบแทนกลับมาอย่างรวดโดยไว แล้วก็ ตั้งแต่คลิปแม่น้อยออกไปนี่รู้สึกว่าแม่แม่หลายคนก็เจ็บปวด และก็ซ้ำใจ จากการกระทำของลูก บ่ได้ต่างจากแม่น้อยเลยในหลายๆคน ก็เจอปัญหาแบบแม่น้อย บางคนเว้าบ่ออกบอกบ่ได้ บางคน โกหกตัวเองว่าลูกดูแล ลูกเลี้ยงดู แต่สุดท้ายรู้ไหมว่าเบื้องหลังคือเลี้ยงลูกจนอายุสามสิบกว่ายังเลี้ยงลูกอยู่เลย ข่อยนี่ก็ยังเลี้ยงลูกอยู่เลยเห็นบ่ คำว่าโกหกนะเพื่อให้คนอื่นมองลูกตัวเองดีนี่ ค่อยเคยทำมาแล้วค่ะ ก็เพราะค่อยนี่แหละ มันถึงเป็นเรื่องที่มัน มันจะได้เฮ้าแบบ แต่เลี้ยงแบบแม่น้อยก็บ่ดีหรอกค่ะต่อไปน่ะ เว้าอีหลีเว้าจริงๆจังๆกับลูกอะดีที่สุดบ่ต้องไปปิดบังซอยมัน อันใดดีก็บอกว่าดี อันใดบ่ดีก็บอกว่าบ่ดีไปโลด แต่ก็ย่างว่าแหละคนเป็นแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้ลูกเบิดแหละ <coughs> แม่น่ะ แค่ลูกอ้าปากว่าเจ็บ พออยากแล่นออกก่อนบ่มีแม่ผู้ใดดอกเห็นลูกเจ็บแล้วนั่งเบิ่ง เฮ็ดให้เบิดซุๆอย่างเบิ่งเอาโลดบ่เรียนชีวิตข่อย ในหลายๆคนนี่เท่าที่คลิปข่อยออกไปนี่ ข่อยเข้าใจคนที่อยู่เมืองนอกมากเลย คนที่อยู่เมืองไทยก็บ่ได้ต่างจากคนอยู่เมืองนอก แต่คนอยู่เมืองไทยอย่างน้อยๆก็เว้าภาษาเดียวกัน สัมผัสกับ สิ่งที่เจ้าของเกิดมาตั้งแต่เกิด มันบ่คือคนที่อยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกนี่ถ้าบ่มีเงิน ถ้าดูแลตัวเองบ่ได้ ลำบาก ใส่ต้องยืนด้วยขาตัวเองยังบ่พอ อ่า สภาวะอากาศเอ่ยความเหงาเอ่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างภาษาเอ่ยพื้น ทำนบประเพณีวัฒนธรรมบ่คือกันการเลี้ยงดูลูกของคนเอเชียกับคน อ่าเมืองนอกบ่คือกัน ต้องเจอหลายๆอย่าง ใส่ต้องเจียดเงินส่งไปทางไทยให้ได้อยู่ได้กิน มันแสนจะลำบาก ลำบากแค่ใดก็อดได้ขอแต่ว่าได้สิ่งที่กลับมาน่ะ มันชโลมจิตใจแน่ก็ดี นี่สิ่งที่ได้รับมันบ่ชโลมจิตใจ มันยังเฮ็ดให้จิตใจย่ำแย่ ข่อยว่า นรกบ่ต้องไปถามหาไผดอกข่อยว่าซุมนี้ซุมนี้เขาสิได้รับการตอบแทน บ่ช้าก็เร็วค่ะ เขาต้องเจอกับสิ่งที่เป็นจริงในชีวิต ไม่ช้าก็ไว สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ใช่ ไม่เห็นชาตินี้ก็เห็นชาติหน้า มันใช่ แต่กว่ามันจะถึงวันนั้นน่ะ คนที่ให้น่ะ มันตกนรกมากกว่า เพราะไงนะ ถ้าเราบ่ให้โอกาสไปหน่อย ละครชีวิตทุกๆบทที่ผ่านมาเนี่ยสิเกิดขึ้นบ่ได้เลยเพราะว่าแม่น้อยสิบ่มีแม้กระทั่งเงินบ่สามารถอ้าปากเสียงดังได้ในบ้านหลังนี้พร้อมพ่อใหญ่แล้วบ่อันนั้นงงงแงๆกับแม่ใหญ่น้อยหลายเพราะว่าอย่างหนึ่งเราบ่วุ่นวายบ่ชุนจ้านเราถือว่าเราให้โอกาสแล้วเจ้ามีเจ้าก็เก็บเอาถ้าเจ้าบ่อยากได้ก็แล้วแต่เจ้าเงินเจ้าจะสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่แต่เจ้าต้องคำนึงถึงว่าเจ้าต้องใช้ยามเจ้าตายนำยามเจ้าบ่ทันได้ตายนำบ่แม่นเจ้าสิทุ่มเทให้แต่ลูกเขาพูดน่ะถูกที่สุดเจ้าต้องรู้ใจมันดิ้นรนเองถูกที่สุดอีกพี่น้องแต่สุดท้ายท้ายที่สุดวางมือได้แล้วเจ้าสิเบาใจวางมือได้แล้วเจ้าสิดีใจพี่น้องสู้ต่อไปถ้าเขาวางมือไว้แล้วได้แล้วคือจังแม่น้อยนี่รู้ว่ามันเจ็บรู้ว่ามันลำบากกว่าจะวางได้ก็หนักแต่มันคนเฮามันถึงจุดจุดเต็มน้ำนี่เวลามันเต็มแก้วแห้งๆเดี๋ยวมันก็ถึงที่ที่แบบไม่ล้นเต็มที่มันก็จะหยุดได้เองเหมือนของแม่ย่าน้อยล่ะค่ะแม่ย่าน้อยก็หยุดได้แล้วล่ะที่นี่เรามาคำนึงดูว่าเราควรเห็นแก่ตัวไหมหลังจากที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วการเห็นแก่ตัวของเราผิดไหมไม่ผิดค่ะแม่น้อยบอกเลยว่าบ่ผิดเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดทุกหน้าที่เฮาได้เฮ็ดทุกภาระไปหมดแล้วต่อไปนี้หน้าที่ของเฮาคือดูแลเฮาดูแลเราให้ความสุขเราก่อนที่เราจะลาจากโลกนี้ไปและการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอย่างน้อยๆเฮายังมีสวัสดิการถึงบ่ได้เฮ็ดงานแต่เฮายังมีสวัสดิการอยู่ค่ะเบื้องหลังของการเกษียณเฮายังมีรัฐบาลเฮาบ่มีผัวเฮายังมีรัฐบาลที่ยังสิคอยช่วยเหลือเฮาได้แต่ภายใต้รัฐบาลให้ความช่วยเหลือมันก็มีข้อแยกย่อยอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นตายจากกันหรือแยกทางกันรัฐช่วยไหมช่วยค่ะแต่มันก็มีรายละเอียดยิบย่อยว่าถ้าหากคุณตายจากกันคุณมีทรัพย์สมบัติอยู่คุณมีเงินในบัญชีธนาคารอยู่รัฐก็ยังบ่ได้ซอยนะคะแต่ถ้าคุณตายจากกันคุณไม่มีไม่มีสมบัติไม่มีสมบัติเป็นชื่อของคุณเลยมีเงินในบัญชีแค่นิดหน่อยแล้วก็มีสวัสดิการกินอันนิดหน่อยเนี่ยรัฐเขาสิซอยเฮาอยู่ค่ะเขาก็สิซอยตามมาตรการของทุกอ่ายกยกตัวอย่างของแม่น้อยเรากันซึ่งว่าแม่น้อยว่ามีเงินเก็บในบัญชีมากมายต้องมีเงินเก็บบ่หลายเด้เออหมื่นสองหมื่นนี่โอเคถ้ามันเป็นหลักแสนเขาก็บ่ซอยเจ้าอีกเขาก็สิไปคำนวณเจ้าอีกว่าเงินแสนเท่านั้นเจ้าสิต้องใช้จักเดือนจักปีอีกเด้ก่อนเจ้าสิแล่นไปหารัฐเจ้าต้องคิดก่อนเด้บ่แม่นทะเลทะลาแล่นไปได้โลดเด้เขาสิจ่ายเขาสิซอยเจ้าเลยบ่เด้ค่ะพี่น้องมันจะมีข้อละเอียดปลีกย่อยไปอีกเดี๋ยวแม่น้อยสิบอกวิธีเพราะว่าถ้าเราแก่ตัวแล้วเราไม่ได้หวังให้ใครจะพึ่งพาเราหรือเราก็ไม่หวังที่จะพึ่งพาใครแล้วอย่ามีเงินในบัญชีเก็บให้มันมากไปที่ประเทศที่เราอาศัยอยู่ คุณสามารถผันเงินเก็บของคุณออกเป็นฝากไว้เมืองไทย หรือคุณบ่อยากไปฝากไว้เมืองไทย สิ่งที่ดีที่สุดคือทองคำค่ะ อย่าไปซื้อชิ้นใหญ่ ให้ซื้อชิ้นน้อยไว้ แต่อย่าเล็กอย่าน้อยเกินไป ถ้าเอาแบบพอดีก็ห้าสิบสตางค์บาทหนึ่งจังเสียเพราะว่าหยัง เวลาจำเป็นมาเดือดร้อนมายามเฒ่าชะแลแก่ชราหรือติดขัดขัดสนมาทองเขาจกขายเทละนิดละน้อยได้ แต่ถ้าเขาซื้อเส้นใหญ่คันเขาต้องการขายเอาหน่อยๆจังซี้มันก็เอาออกบ่ได้ มันต้องขายไปหมด ที่ดีที่สุดคือเส้นละบาทเส้นละห้าสิบตังค์กำลังพอดีพองาม มีไว้บ่เสียหลายดอกค่ะทองน่ะ มีเหอะ เงินในบัญชีมีไว้เสียหลายไหมไม่เสียหลาย แต่ใครจะรู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้ใครจะตายจากกันก่อน ความมั่นคงที่สุดก็คือถือของไว้ในตัวเฮานี่ ถ้าคุณคิดว่าจังไดคุณเสียรัฐบาลบ้านนี่ซอยเหลือน่ะ คุณต้องบ่มีทรัพย์สมบัตินะคะ แต่ถ้าคุณมีทรัพย์สมบัติ แต่ถ้าคุณมีงานมีการที่มั่นคงอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องทำ คุณก็ใช้วิถีชีวิตคุณแบบปกติไป เพราะว่าพอคุณเกษียณคุณก็มีเงินเกษียณของคุณในอัตราที่คุณเลี้ยงโตคุณได้ แต่ยังไม่น้อยๆนี่ ต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะ พอมีน้อยเฮ็ดงานแน่บ่ได้เฮ็ดงานแน่นะคะ วิธีที่เฮาสิต้องเอาตัวรอดในการใช้ใช้เจ้าของอยู่เมืองนอกนี่และอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่รู้ว่าสวัสดิการนั้นมันสิมั่นคงถาวรแน่นอนแค่ใดมันสิยาวนานให้เฮาแค่ใดนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่เฮาบอกไผบ่ได้ และไผก็บ่สามารถบอกเฮาได้ สิ่งที่สิบอกเฮาได้คือตัวเฮาเอง ความมั่นคงในชีวิตที่เฮาสิต้องเรียนรู้เอง มีเงินไว้ ดีไหมดี มีทองไว้ดีกว่า เก็บไว้ข้างกาย มันจะดีกว่าสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกในรูปแบบของแม่น้อยเนาะสำหรับแม่น้อยนะโอเคอพาร์ตเมนต์เป็นชื่อของพี่สาว มันบ่มีปัญหาดอกก็ซ้ำของแม่น้อยถ้าว่าแม่น้อยอยากไปเมืองไทยแม่น้อยก็ไปเพราะว่าค่าเช่าค่าเช่าบ่มีเพราะแม่น้อยซื้อเงินสดอย่างหลายก็จ่ายแค่หม้อน้ำหม้อไฟไว้แต่ละเดือน แล้วก็จ่ายค่าส่วนกลางเดือนละห้าร้อยอยากไปยามใดก็ได้ ไปนอนเขาจะมีค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วก็กินอยู่รายเดือนแล้วก็กลับมาบ่ได้มีปัญหาเลย แล้วถ้าอยู่นี่เฮายังสิใช้สวัสดิการของรัฐบ้านนี้เฮาก็บ่ได้ซีเรียสอะค่ะเฮาก็มีเห็นบ่ล่ะเรายังมีอยู่เราจะไปตื่นเต้นทำไม แต่เราต้องรู้จักว่าเราจะใช้สวัสดิการบ้านนี้แบบไหน เราต้องเรียนรู้ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน หลายๆคนที่คิดว่ายามเฒ่าแล้วลูกเต้าสิเลี้ยงดูข่อยบ่คิดข่อยบ่เคยคิดมาแต่ใดข่อยเว้ามาตั้งแต่ใดข่อยบ่เคยคิด ผู้ใดคิดแล้วถ้าได้สมหวังก็ดีใจไป แต่ว่าโลกในปัจจุบันทุกวันนี้มันน่ากลัว อะไรก็เปลี่ยนแปลงใจคนได้ มั่นใจที่สุดดีที่สุด เราต้องมีเงินของเรานั่นแหละดี แม่นลูกสิเลี้ยงคันเฮามีเงินของเฮาอย่างหน่อยลูกก็มันก็ยังเกรงใจเฮาน่ะ ถ้าเฮานั่งรอแต่ให้มันเลี้ยงเฮาน่ะเลี้ยงเฮาน่ะ เจ้าคิดว่าเจ้ากินเงินเขาเจ้าลำบากใจบ่แต่เขาก็จ่มว่านู่นว่านี่เขาก็แทรกเสียงใส่เจ้าก็เศร้าใจแล้ว แต่เจ้ามีเงินของเจ้าเอง เจ้าก็มีความยิ่งใหญ่ในตัวเจ้า ยกตัวอย่างอย่างคือจังแม่น้อยอยู่นำพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ก็บ่กล้าเว้าหยังให้แม่ใหญ่น้อยเพราะว่าแม่น้อยมีรายได้ของแม่น้อยเองแม่น้อยอยากเฮ็ดหยังก็ได้ เฮามีเงินไงเฮาบ่นั่งรอเฮาบ่ได้นั่งรอหรือว่านั่งง้อเพื่อจะขอเงินเขาไง นี่ไง ถึงบอกว่าผู้ชายคนนี้ดีที่สุดสำหรับฉัน เพราะว่าเขาเป็นผู้ให้ ฉันถึงได้มีโอกาส มีเงิน เพื่อจะดำเนินบทละครชีวิตที่ผ่านมาพี่น้องได้เบิ่งไง จากนี้ไปก็ต้องดูแลผู้ชายคนนี้ไว้ให้ดีตราบใดเท่าใดจนเฮาเฒ่าชะแลแก่ชราตายไปนำกันพุ่นละพี่น้อง มันจังสิใช่ มันถึงจะจริงที่สุด ที่สุดของความจริงมันก็อยู่แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรมากมายหรอก อีกนิดนึง แล้วจ้า เราก็ได้คนละชิ้น นี่แหละจะชีวิตที่มันแน่นอนที่สุดนี่ไง ของแท้และแน่นอน คนที่อยู่ด้วยเราด้วยกับเรานี่แหละ ทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุด ทำอะไรก็ได้แต่อย่าลืมตอบแทนคนที่ให้โอกาสนะจ๊ะ ถ้าเฮาเป็นบุคคลที่ ไม่ตอบแทนคนที่ให้โอกาสเป็นบุคคลที่แย่มาก อัดคลอด กินเสร็จแล้วสิไปซื้อกับข้าวจ้า เดี๋ยวจะทำพายทาโก้พรุ่งนี้นะคะ ทาโก้พาย เตรียม แน่ prata i femma sitter den försiktigt alla varm. ส่งแฟก่อน ไปแล้วจ้า ขอกินกาแฟชิวๆก่อน ส่งกาแฟให้เพื่อนก่อนค่ะ มาดู